ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ปูเด้อจ้า พี่น้องแม่ปูเลิกงานแล้วกะ วันนี้วันศุกร์นะคะ สวัสดีวันศุกร์เด้อจ้า สิได้หยุดแล้วจ้าบัดนี้เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์มาสองอาทิตย์แล้วกะ มาบ้านแล้วก็สำรวจนะ เมื่อกี้ก็ไปเก็บมะเดื่อกินแล้วสองลูกจ้ะ มะเดื่อ ชมสวนชมสวนอีก คอนเทนต์ของเรารอบๆบ้าน องุ่นก็ยังมีอยู่เด้พี่น้อง องุ่นก็มีตลอดนะคะ แม่ปูก็ยังบ่ทันได้แบบว่าเก็บให้หมดเนาะ เขายังโอเคอยู่ให้เขาอยู่บนต้นนี่แหละ มันจะกินให้จังมาเด็ดออกจ้า <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเด้อจ้ะเด้อ สงสัยจะเป็นเห็ดแชมปิยอง เห็ดของที่นี่แหละ แบบว่า แม่ปูเคยแบบว่าเห็ดกินบ่เบิดแม่ปูก็มาบี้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 แล้วแม่ปูก็หว่าน ตรงไหนแน่บ่รู้ว่าทางนี้เขามาเกิดตรงนี้นะพี่น้อง เกิดแบบว่า นี่จ้า เพิ่นก็เกิดหลายรอบเลยได้นี่ เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก อันนี้ก็เครื่องตัดหญ้าก็แล่นไปจากนี่แหละจ้ะ ก็เหยียบก็อยากเกิด ความที่อยากเกิดเขาชอบมากเลยนะตรงนี้น่ะ นี่พี่น้องจ้า เห็ดแชมปิยองเลยจ้ะ กิน กินหอมอยู่นะ เห็ดแชมปิยองบ้านนี่น่ะ ที่แบบเห็ดในห้างในอะไรเขาก็จะเป็นเห็ดประมาณนี้น่ะ กิน กินหอมมากเลย น่าจะกินได้ได้นี่พี่น้อง แล้วมีอีกดอกหนึ่งเด้ นี่ เกิดตรงนี้เต็มเลย นี่จ้ะ เกิดตรงนี้แม่ปูก็เก็บไปในได้สองสามดอกแล้วนี่นี่ เก็บไปแม่กบแม่ปูก็ไปบ้างให้ตรงนี้ นี่ เขาบเริ่มบานละ วางไว้แถวนี้เขาเกิดอีกรอบพี่น้อง เห็ดก็จะเกิดรอบบ้านพี่น้องจ้า เห็ดแชมปิยองค่ะ นี่ละจ้าเอาเห็ดรอบบ้านมาปั่นพี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปเราก็ สบายสบายพี่น้องจ้าวันนี้วันศุกร์เนาะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ สดชื่นนิดนึงเพราะว่าเราจะได้หยุดแล้วเสาร์อาทิตย์ สองวันแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย